ครับ สวัสดีครับ มาพบกับ การทดสอบเครือข่ายด้วยโปรแกรม PRTG นะครับ อี พี นี้เราจะมาดูกันในส่วนของการมอนิเตอร์ พอร์ตของสวิตช์กันนะครับ จากก่อนหน้านี้เราได้มอนิเตอร์ ตัวสวิตช์หากมีการ down เกิดขึ้น ก็จะทำการส่ง alert ไปนะครับ ส่วน อี พี นี้เราจะมาดูวิธีการมอนิเตอร์พอร์ตนะครับ กรณีที่ อุปกรณ์สวิตช์เราไม่ได้ down แต่มีพอร์ตบางพอร์ตที่ down ลงไป เราก็จะสามารถที่จะ มอนิเตอร์มันได้เช่นกันนะครับ ใน lab ของเราก็จะมี ลักษณะการเชื่อมต่อแบบนี้นะครับ ก็คือมีสวิตช์ตัวหนึ่ง สวิตช์ตัวหนึ่งแล้วก็ มี พี ซี ที่ต่ออยู่กับพอร์ต Gigabit ศูนย์ทับศูนย์นะครับ เราจะมามอนิเตอร์กันว่า หากกรณีที่พอร์ต Gigabit ศูนย์ทับศูนย์ down ไป PRTG ก็จะ alert เข้าไปที่ ไลน์ ของเรานั่นเองนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดู วิธีการ config กันก่อนนะครับ ครับ เรามาเริ่มต้นที่การ เพิ่มตัวแปรให้กับ PowerShell Script ของเรานั่นเองนะครับ โดยตัวแปรที่เราเพิ่มเข้าไปก็คือตัวแปรที่ชื่อว่า sensor นั่นเองนะครับ sensor แล้วก็ ทำการ เพิ่มไปในส่วนของ body ก็คือส่วนของที่เราจะ ส่ง เข้าไปในไลน์นั่นเองก็คือ มีการส่ง sensor name เข้าไปด้วย ก็คือเพิ่มตรงส่วนนี้เข้าไปนั่นเองนะครับ ซึ่ง sensor name อย่างเช่น port Gigabit ศูนย์ทับศูนย์อย่างที่เราจะได้ทดลองกันนั่นเองนะครับ หรือเซนเซอร์ในส่วนอื่นๆที่เราต้องการ ก็จะ ส่งไปพร้อมกับ ไลน์ ตรงนี้นั่นเองนะครับ ตัวแปรที่เราตั้งขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ก็คือเราเอา PowerShell Script ของเราอันเดิมที่เคยทำ อี พี ก่อนๆนั่นเองนะครับ แล้วก็มาเพิ่มตัวแปรเข้าไปนิดหนึ่ง ส่วนอันนี้คือเป็น Line Token ของเรานะครับ หลังจากนั้นก็ เซฟได้เลยนะครับ แล้วก็เซฟไปเลย เซฟเสร็จแล้วก็ ต้องไปแก้ในส่วนของ Notify Template กันต่อนะครับ ทำการ ไปที่ PRTG กันเลยนะครับ ครับ ทำการล็อกอินเข้าไป ส่วนของ PRTG ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้เราไป ตั้งค่า template นะครับ ก็คือไปที่เมนู Setup นะครับ แล้วไปที่ Notification Template ก็จะมีในส่วนของ ไลน์ ที่เรา ทำไว้แล้วก่อนหน้า อี พี นี้นั่นเองนะครับ ให้คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ครับ อันนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่เรา ต้องแก้ไขเพิ่มเติมก็คือเราจะทำการ ส่งค่าตัวแปรก็คือชื่อเซนเซอร์ เข้าไปยัง PowerShell Script ของเรานะครับ ซึ่งกรณีนี้ PowerShell Script ของเราก็คือชื่อว่า line alert script ps หนึ่ง นั่นเอง อันนี้คือตัวแปรที่ชื่อว่าเซนเซอร์ แล้วก็เอาค่า ของเซนเซอร์ที่อยู่ใน PRTG ส่งเข้าไป แล้วก็เราก็ไป แกะข้อมูลต่างๆที่อยู่ในสคริปต์ของเราเพื่อที่จะ alert ไปยัง ไลน์ ทีนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการเพิ่มก็คือ มีแค่นี้เองนะครับ ก็คือขีดเซนเซอร์แล้วก็ space bar แล้วก็ single quote เปอร์เซ็นต์ sensor แล้วก็ single quote เสร็จแล้วก็ ทำการ กดบันทึกได้เลยนะครับ ไปที่ device ในส่วนของ lab เราจะมีสวิตช์หนึ่งอยู่นะครับ ผมทำการ add สวิตช์หนึ่งเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีพอร์ต Gigabit ศูนย์ทับศูนย์ ศูนย์ทับหนึ่ง จากไดอะแกรมของเราก็คือ พี ซี เชื่อมต่ออยู่กับพอร์ต Gigabit ศูนย์ทับศูนย์นั่นเองนะครับ ให้เราไปดูที่ notification trigger ที่เราได้ตั้ง alert เกี่ยวกับสวิตช์ตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ อันนี้เราบอกว่าถ้าสวิตช์ตัวนี้ down ให้ส่ง แจ้งเตือนไปที่ ไลน์ นั่นเองนะครับ ที่เราตั้งไว้ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาตั้งการแจ้งเตือนในระดับพอร์ต ระดับพอร์ต แล้วก็เข้ามาที่ พอร์ตศูนย์ทับศูนย์นะครับ ก็คือในส่วนของที่เราจะมอนิเตอร์นั่นเอง แล้วก็ไปที่ notification trigger นั่นเอง เราบอกว่า inherit all triggers from parent objects and use the triggers defined above มาก็คือเอาการตั้งค่าการแจ้งเตือนมาจาก ตัวการแจ้งเตือนของสวิตช์ ก็คือก่อนหน้านี้เราทำการแจ้งเตือนในระดับสวิตช์ไว้ก็คือ หากสวิตช์ down ให้มันแจ้งเตือน เพราะฉะนั้น ในระดับพอร์ตเราบอกว่าใช้การตั้งค่าอันเดียวกันเลย มันก็จะมีมาให้เราเลยตรงนี้นะครับ เราไม่ต้องตั้งค่าเพิ่มเติมนั่นเอง อ่าอันนี้ก็คือ ในส่วนของการ ตั้งค่าแจ้งเตือน ก็ยังคงต่อมาให้เราไปที่ setting นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ port gigabit ศูนย์ทับศูนย์นะครับ setting ให้เราไปติ๊กที่ show down status for all disconnected states ซึ่งก่อนหน้านี้เราจะบอกว่าจะ ignore ก็คือถ้ามี port down เราจะไม่สนใจก่อนโดยโดย default มันนะครับ แต่กรณีนี้เราบอกว่าเราจะสนใจมัน ก็คือให้ติ๊กเลือก show down status of status for all disconnected states นั่นเอง หากมีการ disconnect ของพอร์ตเกิดขึ้น เราจะมอนิเตอร์มันนั่นเองนะครับ ให้มาติ๊กตรงนี้นะครับ ก็ที่เหลือก็อ่ายังคงเหมือนเดิมเรียบร้อยนะครับ โอเค แล้วก็มาที่ overview มาดูตัว monitor switch port ต่อไปเดี๋ยวผมลองทำการ shutdown พี ซี ที่เชื่อมต่ออยู่กับพอร์ต Gigabit ศูนย์ทับศูนย์ดูนะครับว่าจะมีการแจ้งเตือนหรือเปล่าเดี๋ยวผมลอง shutdown ดูนะครับ โอเค ผมทำการ shutdown ตัว พี ซี ที่เชื่อมต่ออยู่กับพอร์ต Gigabit ศูนย์ทับศูนย์นั่นเอง ทีนี้ก็จะดูระยะเวลาที่ใช้ในการ polling ก็คือมีช่วงเวลาในการที่จะไปตรวจสอบ หรือถ้าเราจะให้รวดเร็วก็สามารถที่จะกด Scan Now ก็ได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราลองรอให้ตัว PRTG ถึงรอบที่จะไปสแกน ตอนนี้ผม down พี ซี ที่เชื่อมต่อกับพอร์ต Gigabit ศูนย์ทับศูนย์เรียบร้อยแล้วอ่าถ้างั้นอ่าเดี๋ยวผมลอง refresh scan now เลยแล้วกันนะครับปึ๊บกดเข้าไปอ่าต้องรอแป๊บหนึ่งผมก็กดอีกทีหนึ่ง scan now โอเค Gigabit ปึ๊บอ่ะมาดูที่หน้าสวิตช์ก่อนนะครับสวิตช์หนึ่งโอเค ไปสแกนที่สวิตช์เลยแล้วกันปึ๊บอ่าโอเคอ่ะต้องรอแป๊บนึงนะครับโอเคเดี๋ยวผมของั้นเดี๋ยวผมขอ down ตัวสวิตช์สวิตช์ตัวที่พอร์ตเลยแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าเป็น simulation อาจจะสวิตช์อาจจะมองว่านี่ interface gigabit ศูนย์ทับศูนย์ shutdown อ่าโอเคปุ๊บโอเค shutdown ละ shutdown เรียบร้อย งั้นผมลอง refresh scan now gigabit ศูนย์ทับศูนย์ดู อ่า scan now อีกทีปุ๊บอ่าโอเค อันนี้คือ warning ก่อนนะครับ จากนั้นอ่ากดอีกทีปุ๊บโอเค อันนี้ก็จะขึ้นว่า down แล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูที่ในส่วนของ ไลน์ของเรา เดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอเค ก็จะบอกว่า alert ก็ส่งมาแล้วนะครับปึ๊บโอเค เขาบอกว่า status ของ switch เอส ดับเบิลยู หนึ่ง status down sensor ที่ชื่อว่า Gigabit Ethernet ศูนย์ทับศูนย์ traffic down down ครับ คือส่งเตือนกลับมา เพราะฉะนั้นเราก็จะทราบแล้วว่าพอร์ตที่ศูนย์ Gigabit ศูนย์ทับศูนย์ของ switch หนึ่ง down ผมลอง up ขึ้นมาอีกทีนะครับ no shutdown ปุ๊บอ่าโอเค no shutdown แล้วผมลอง refresh ดูลอง refresh นะครับปุ๊บอ่าโอเคมาแล้วโอเค มีการแจ้งเตือนกลับมาแล้วนะครับ แจ้งเตือนมาบอกว่าอ่า device switch หนึ่ง down ended ก็คือ up ขึ้นมาแล้วที่อ่า port Gigabit Ethernet ศูนย์ทับศูนย์ traffic sensor นั่นเองครับ อันนี้ก็เมื่อมีการอัพเกิดขึ้นก็จะมีการแจ้งเตือนกลับมาเช่นกันนะครับ ครับสำหรับท่านใดที่ต้องการที่จะมอนิเตอร์ในส่วนของเซนเซอร์อื่นก็ได้เช่นกันนะครับ อันนี้คือเป็นเซนเซอร์ในส่วนของ Gigabit ส่วนตัวแปรที่เราจะดึงจาก PRTG ได้เราสามารถ search จาก PRTG ก็ได้นะครับ ผมขอเข้า Google ก่อนแล้วก็ตัวแปรก็คือ PRTG Placeholder นั่นเองครับ ที่เราสามารถที่จะให้ PRTG ส่งค่าตัวแปรพวกนี้เข้าไปในส่วนของการแจ้งเตือนเราได้นะครับ ตัวแปรต่างๆ อย่างเช่นนะครับก็จะมีเยอะเลย date วันเวลา date time device อ่า device ที่เราส่งอยู่นะครับว่า device ชื่ออะไร หรือจะมีการส่ง last up message ก็มี message เหมือนกัน หรือ name name of sensor name of sensor trigger หรือจะมีพวกเมื่อกี้เราใช้เซนเซอร์นะครับ ก็คือ name of sensor ก็คือเมื่อกี้เป็นเซนเซอร์ Gigabit Ethernet ศูนย์ทับศูนย์มันก็จะส่งชื่อของเซนเซอร์ไปให้เราด้วยนะครับเซนเซอร์ นี้จะมี status อ่าก่อนหน้านี้แล้วก็ส่ง status อันนี้คืออันนี้คือตัวแปรที่ PRTG สามารถที่จะ เอาค่าส่งการแจ้งเตือนไปให้เราได้นั่นเองนะครับ ก็จะมีตัวแปร หลาย ๆ ตัว time zone uptime ต่าง ๆ นะครับ เราสามารถที่จะ เลือก แล้วก็ไปกำหนดในส่วนของสคริปต์ของเรา แล้วก็ไปกำหนดค่าในส่วนของ PRTG ว่าจะให้ alert ในส่วนของ ค่าอะไรเข้าไปบ้างนั่นเอง เรามี site name แล้วก็ ส่งไปแล้ว status แล้วก็ส่งไปแล้ว แล้วก็ device แล้วก็ส่งไปแล้วนั่นเองนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ